สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้คุณครูเอ๋มีกิจกรรมเกมการศึกษา มาชวนผู้ปกครองและเด็กๆทำร่วมกันค่ะ วันนี้คุณครูจะต้องขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง ในการช่วยประดิษฐ์เกมการศึกษาแบบง่ายๆมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูเอ๋จะมีวิธีการทำแล้วก็วิธีการเล่นให้ดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้กันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ 1 กระดาษ A4 ค่ะ 2 ปากกา 3 ไม้บรรทัด และ 4 กรรไกรค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ให้ผู้ปกครองใช้กระดาษ A4 1 แผ่นนะคะ แล้วพับตามคุณครูนะคะ พับครึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะคลี่กระดาษออกค่ะ จะได้เป็นช่องสี่เหลี่ยมทั้งหมด 8 ช่องนะคะ หลังจากนั้นให้ผู้ปกครองนะคะ ใช้ปากกาเขียนคำว่าข้าวลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ผู้ปกครองเขียนคำว่าข้าวลงไปประมาณ 6 ช่องนะคะ แล้วอีก 2 ช่องให้เขียนคำอื่นๆก็ได้ค่ะ ตามตัวอย่างนี้ครูเอ๋เขียนคำว่าไข่นะคะ มีเขียนคำว่าข้าว 6 ช่อง แล้วก็เขียนคำว่าไข่ 2 ช่องนะคะ เมื่อเขียนคำครบทุก 8 ช่องแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ใช้กรรไกรตัดกระดาษค่ะ ตัดตามรอยที่เราพับไว้เลยนะคะ ก็จะได้บัตรคำออกมาทั้งหมด 8 คำค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาเล่นจับคู่คำค่ะ เกมนี้นะคะให้เด็กๆจับคู่คำว่าข้าวนะคะ ให้เด็กๆสังเกตคำที่เขียนคำว่าข้าวก็คือขออาวอขาวไม้โทข้าว จับคู่กัน แล้ววางเรียงตามแบบตัวอย่างนะคะ ผู้ปกครองลองให้เด็กๆได้เล่นเองนะคะ ให้เขาได้รู้จักการสังเกต ในระหว่างที่เด็กๆเล่นอยู่ก็ลองให้เด็กๆได้ฝึกสะกดคำไปในตัวด้วยค่ะ เมื่อเด็กๆจับคู่เสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองตรวจดูนะคะว่าเด็กๆจับคู่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับเกมการศึกษาการจับคู่คำวันนี้คำที่เราเรียนกันในวันนี้ก็คือคำว่าข้าวค่ะเด็กๆลองสะกด พร้อมกับคุณครูอีกครั้งนะคะขออาวอขาวไม้โทข้าว เกมในวันนี้นะคะก็จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยได้ใช้ทักษะการสังเกตนะคะรู้จักสังเกตคำที่เขียนเหมือนกันแล้วก็รู้จักคำศัพท์มากขึ้นนั่นก็คือคำว่าข้าวคำว่าข้าวใช้ตัวอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะใช้ตัวขอไข่นั่นเองค่ะเด็กๆอย่าลืมไปฝึกเขียนขอไข่ให้ได้นะคะใครเขียนได้แล้วลองเขียนใส่สมุดแล้วส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะ สำหรับเกมที่เด็กๆได้เล่นไปก็ให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายคลิปวิดีโอในการเล่นของเด็กๆส่งมาให้คุณครูเอ๋ดูบ้างนะสำหรับวันนี้คุณครูเอ๋ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ